ปกติอย่างทุกวันนี้นะครับเราไม่อยากให้พ่อแม่พี่น้องหรือว่าผู้ที่เป็น ปู่ย่าตายายทั้งหลายที่มีกำลังการผลิตอยู่ในพื้นที่แล้วก็บุตรหลานไม่มีความพร้อม มาถูกเกณฑ์เราต้องการผู้ที่สมัครใจ และเราก็ให้สิทธิ์ผู้ที่สมัครใจทั้งหญิงและชายทุกเพศทุกวัยนะครับ จนถึง 40 ปีตั้งแต่ 18 ถึง 40 ปีสามารถสมัคร เป็นทหารได้แล้วก็มี เรียกว่ามี ทั้งด้านเงินเดือนสวัสดิการต่างๆ
พลโทพงศกรยังยืนยันช่วงรอยต่อของการเปลี่ยนผ่านระบบการเกณฑ์ทหารว่าจะไม่ส่งผลกระทบหรือทำให้เกิดช่องว่างในการปฏิบัติงานที่มีอยู่เดิมค่ะรวมถึงจะนิรโทษกรรมให้กับคนหนีทหารก่อนกฎหมายบังคับใช้ด้วยทั้งนี้ในอนาคตจะเสนอร่างกฎหมายเพื่อให้โรงเรียนนายร้อยมีการฝึกนายทหารชั้นสัญญาบัตรจากบุคคลที่จบปริญญาตรีพร้อมกับเรียกร้องให้พรรคการเมืองที่เคยหาเสียงไว้เป็นแนวร่วมผลักดันร่างกฎหมายฉบับนี้เพราะถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงความเป็นทหารอาชีพด้วยความเต็มใจ มีรายงานว่าก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีสั่งให้เหล่าทัพตั้งคณะกรรมการศึกษาการยกเลิกการเกณฑ์ทหารของพรรคอนาคตใหม่แล้วนะคะพร้อมเปรียบเทียบหลักการของการเกณฑ์ทหารที่กองทัพใช้อยู่ในปัจจุบันซึ่งการปรับเปลี่ยนจะต้องไม่กระทบต่อโครงสร้างความมั่นคงของกองทัพและประเทศค่ะ